เฮ้ย
อะไร
โอ้ไหนลองปรับดิ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ถ้า radio off อ่ะลองไปดูเอาใหม่ เฮ้ย หายไปแล้ว ไอ้เวรใครทำวะเฮ้ยรถบินได้
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยผี ผีหลอกเฮ้ย มีเสียงหัวเราะโคราชที่เหรอผีหลอกเฮ้ย
เฮ้ย
ผี
เย่เนี่ย
อะไรละอัดไม่พอดีเลย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เมื่อกี้เครื่องบินก็ไปไหนไม่รู้เย่เนี่ย
ผีหลอก ผี ผีหลอก เฮ้ย What the fuck
อะไรวะ เฮ้ยพี่เนท เดี๋ยวผมลองสมัครสมาชิกช่องพี่ก่อน มันใช้อะไรวะ
โอ้ย
แป๊บหนึ่ง locknas
ไปรอสมัครหน่อยเลยเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยผี
เออ ผีผีบ้า
ผี เฮ้ย What the fuck
ชอบเสียงหัวเราะ
ไปไหนแล้วเฮ้ย ไปไหน ไปไหนวะเฮ้ย
เฮ้ยได้ไงวะ
ขับไปดูเลย เดี๋ยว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 
เฮ้ย มัน ลดรอยได้อะเดี๋ยวนี้มีอยู่เหรอ What Why
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอารถธรรมดาดีกว่า มอไซค์มันขับยาก
ปวดหัวเลย